ค่ะวันนี้เราเรียน เกี่ยวกับ 아 어요 นะคะ 아 어요 เนี่ยเป็นรูปลงท้ายแบบไม่เป็นทางการนะคะ เป็นรูปปัจจุบัน ของประโยคบอกเล่านะคะ แบบสุภาพแต่ไม่เป็นทางการนะคะ มาดูวิธีการผันกันนะคะ จริงๆแล้วมันใช้เป็นคำถามได้นะคะ ไม่ได้เป็นประโยคบอกเล่าเสมอไปนะ เป็นคำถามได้ เมื่อใส่เครื่องหมาย question นะคะ เครื่องหมายคำถาม เวลาพูดก็จะเป็นเสียงสูงนะคะ ถ้าคำถาม ถ้าเป็นคำตอบก็จะเป็นเสียงต่ำนะคะ หรือเสียงปกตินั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะ ประโยคตัวอย่างนะ ประโยคตัวอย่าง 맛있어요 นะคะ 맛있어요 อร่อยไหมนะ 맛있어요 ก็จะเป็นเสียงสูงนะ 맛있어요 อร่อยไหมนะ 네 맛있어요 นะ 네 맛있어요 ก็จะเป็นเสียงต่ำนะ ค่ะ อร่อยค่ะนะคะ ก็ต่อไปนะคะ 어디에 가요 어디에 가요 어디ที่ไหนนะ ที่ไหน ไป ไปที่ไหนนี่เองนะ 어디에 가요 학교에 가요 นะ ไปที่โรงเรียนนะ 사랑해요 นะ 사랑해요 แครอนชีนะ รักนะ นะ รัก รักนะ คุณแครอนนะ เขาบอกรักคนนี้นะคะ รักนะ แครอนชี รักนะ คุณแครอนนะ มาดูวิธีกันนะคะ วิธีการผันมันผันยังไงนะ มันจะมีการผันด้วย RU ตัวไหนที่จะผันด้วย RU บ้างนะคะ ก็คือรากศัพท์ที่เราตัดดะออกไปแล้วนะคะ แล้วสระลงท้ายด้วย R หรือ O เนี่ยนะ เราจะใช้ RU นะคะ อย่างเช่น อันตะ อันตะเนี่ย สระตัวนี้ลงท้ายด้วยสระ R ใช่ไหมคะ เขาก็จะผันด้วย RU เนี่ย ตัดดะออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันจายูนะ เวลาอ่านก็ เวลาอ่านแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เวลาเราอ่านนะ เราจะอ่านแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะอ่านอันนี้ก่อน อัน แล้วตัวนี้ก็จะมาแทนตัวชีดเนี่ย จะมาแทนอีอึงนะคะ ก็จะเป็น อัน ตัวนี้ ก็จะเป็นคำหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจา อยู่แบบนี้นะคะ เวลาอ่านนะ อันจาอยู่นะคะ ต่อไปนะ ผัตตะนะคะ ผัตตะ ผัตตะ เราตัดดาวไปใช่ไหมคะ ตัดดาวไป ตรงนี้เป็นสระอานะ ลงท้ายด้วยสระอา เราก็มาบวกอาอยู่อีก ก็เลยกลายเป็นพาดาอยู่ เวลาอ่านพาดาอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาอ่านก็มีการโยงเสียงเกิดขึ้นอีกนะ เวลาอ่านก็จะเป็น พา เพราะว่าพยัญชนะต้นตัวถัดไปเป็นอีอึงนะ ตัวนี้ก็จะถูกโยงเสียงมานี่ ก็จะเป็น พา ดาโยแบบนี้นะคะคำนี้ก็จะอ่านว่าพาดาโยนะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ชาดะตัดดาวไปใช่ไหมคะ กลายเป็นอะไรคะ ชาดาโยนะ ตัวนี้เป็นสระอาใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยสระอา เราก็จะมาใช้อาโยนะคะ กลายเป็น อันนี้ก็จะอ่านว่าซาราโยนะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะกรณีที่สองก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราตัดดาวไปแล้วอะ ลงท้ายด้วยสระอา แล้วคำนั้นไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็มาบวก ru เหมือนเดิม แต่ว่า มันจะเป็นอะไรคะ คา อายูใช่ไหมคะคาอายูทีเนี้ย อันนี้ก็สระอา อันนี้ก็สระอา เขาก็เลยให้เหลือสระอาตัวเดียวนะคะคราวนี้ก็เลยกลายเป็นคายูแบบนี้นะคะ จะเกิดการรวมสระแบบนี้ก็ต่อเมื่อคำนั้นน่ะ ไม่มีตัวสะกดแบบนี้นะคะคำนี้ก็จะได้เป็นคายูนะคะ ชาดะ ชาดะก็เหมือนกัน ชาดะตัดดาวไปก็บวกอายู หาสระก็รวมสระก็เลยเหลือสระอาตัวเดียวนะคะกลายเป็นชายูแบบนี้นะคะ ต้องเหลือสระต้องคำนั้นต้องไม่มีตัวสะกดนะคะ มันนาดะ ก็กลายเป็นมันนายูนะคะ กึดนาดะ กึดนายูนะคะต่อไปนะคะ ตัวนี้โอดะไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นโอ โอบวกอายูใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะตัดออกไปแล้วไม่มีตัวสะกดเป็นสระโอ ก็เป็นอะไรคะ โอ ก็มาบวก อา แบบนี้นะคะ ก็เป็น วายูนะคะ กลายเป็น วายู แบบนี้ โบดะ ก็เป็นอะไรคะ นี่นะเห็นไหมที่เขาบวก นี่นะคะ สระ เอาสระกับสระมาบวกกัน โบดะ ก็เป็น วายู โอยูเนี่ยก็ต้องเป็นสระที่ ไม่ได้ลงท้าย R กับ O ด้วยนะคะ ไม่ได้ลงท้ายด้วยยกเว้น R กับ O เนี่ยนะคะ ให้เราใช้ OU ให้เราผันเป็น OU อย่างเช่น อิกตะนะคะคำนี้อ่านว่าอิกตะใช่ไหมตัดดาวไปนะคะ เป็นสระอีใช่ไหมตรงนี้เป็นสระอีนะคะ เราก็ใช้ OU กลายเป็น อิลโกยูเวลาอ่านก็ อิลโกยูนะ อิลโกยูใช่ไหม เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะ เราก็จะเกิดการโยงเสียง อันนี้ก็จะอ่านอันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นอิล คียบก็จะมาตรงอีอึงนะ ก็จะเป็นโก อยู่แบบนี้นะคะ อ่านก็จะเป็นเกิดการโยงเสียง มกตะก็เป็นบกอยู่แบบนี้นะคะ บกอยู่นะ อิกตะตัดดาวไปก็จะเป็นอะไรคะ อีโบยูนะคะ แบบนี้นะ อีโบยูต่อไปบูเนดะ 보내다 อันนี้มันเป็นสระผสมมาอยู่แล้วนะคะ ก็ อยูนะคะ บวก อยูกลายเป็น 보내요 นะคะ 보내다 보내요 지내다 지내요 써다 써다 เป็นสระโอ แล้วก็มาบวก อยูนะคะ กลายเป็น 써요 켜다 ก็เป็น 켜요 นะคะ 배우다 배우다 ตัดออกไปมันเป็นสระอูนะคะ ให้เรามาบวก อยู อูบวกอนะคะ ก็เป็นกลายเป็นสระวอใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นเพวอยูนะคะนี่นะเห็นไหม อูกับอมาบวกกันเป็นสระวอตรงนี้นะคะ กลายเป็นเพวอยู ชูดะก็โชยู นะตัดออกไปเป็นสระอูใช่ไหมก็มาบวกกับสระอนะคะ กลายเป็นอูบวกอใช่ไหม นี่นะคะอูบวกอก็เลยเป็นโชยู พากุดะก็เหมือนกันก็มาบวกกับสระอนะคะ ก็เป็นพากอยู นะต่อไปถ้าเป็นสระอีมาเจอสระอีนะก็จะเป็นสระยอนั่นเองนะอย่างเช่นคำนี้มาชิดะ มาชิดะมาบวกออยู่ใช่ไหมคะ นี่นะคะ e บวกอนะคะกลายเป็นโยนะคำนี้ก็จะเป็นโชนี่ นี่นะคะมาโชโยคิตาริดะนี่นะคะคิตาริดะกลายเป็นคิตาริโยนะคะ ก็ e มาบวกกับ o นั่นเองนะกลายเป็นโยนะ เฮวจิดะนะเฮวจิดะก็ g มาบวก o กลายเป็นโยนะคะคำนี้ก็จะเป็นโจนะนี่นะ เฮวโชโยนะ ต่อไปนะที่ลงท้ายด้วยฮาดะทั้งหลายนะคะก็เป็นแฮอยู่ทั้งหมดนะคะนี่นะคะฮาดะก็เป็นแฮอยู่ นะ 말하다 말해요 공부하다 공부해요 전화하다 전화해요 여행하다 여행해요 일하다 일해요นะคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้การผัน อันนี้เป็นกริยาแล้วกันเนาะข้างบนเนี่ย ที่เรากล่าวมา ROU แฮอยู่ทั้งหลายเนี่ยเป็นกริยาแล้วก็คุณศัพท์ใช่ไหมคะต่อไปนี้ที่ จะเป็น คำนามนะเป็นคำนามการผันคำนาม ในรูปแบบ ROU นะคะอันนี้มันจะเป็นเฉพาะนะคะ ก็คือคำว่าสมมติว่าคำว่าอีดะเนี่ย คำว่าอีดะเนี่ยแปลว่าเป็นหรือคือนะคะ สมมุติว่าฮักเซงสมมุติว่าฮักเซง ฮักเซงฮักเซงอีดะ ใช่ไหมคะก็คือเป็นนักเรียน อันนี้ในยังไม่อันนี้ถ้าเป็นในภาษาพูดเขาก็จะผันจากอีดะตัวเนี้ยกลายเป็น ROU ใช่ไหมคะ ROU กลายเป็น ROU ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย ROU ของคำนามเนี่ยเขาจะใช้ 예요 กับ 이에요 โดยการดูว่าคำนามเนี้ยตรงเนี้ย มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนะคะถ้ามีตัวสะกดเขาจะใช้ตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวสะกดเขาจะใช้ 예요 นะคะมาดูกันนะ คำนามนะคะที่ มีตัวสะกดตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะเขาก็จะใช้ 예요 นี่นะเห็นไหมไม่มีตัวสะกดตรงนี้นะคะกลายเป็น 의사예요 นะ 사과이다 กลายเป็น 사과예요 เพราะว่าไม่มีตัวสะกดตรงนี้เห็นไหมคะ 어머니이다 ไม่มีตัวสะกดนะ 이다 จาก 이다 ตัวนี้ก็กลายเป็น 예요 นะคะ 어머니예요 ต่อไปนะคะก็สองตัวนี้ใช้ 이에요 ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มีตัวสะกดใช่ไหม 회사원 회사원 이에요 นะคะกลายเป็น 회사원이에요 학생이다 ตรงนี้มีตัวสะกดใช่ไหม จาก 이다 ตรงนี้ก็เป็น 이에요 선생님이다 นะคะตรงนี้มีตัวสะกดก็กลายเป็น 이에요 นะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะ อันตะตัดตะออกไปสระอาใช่ไหมคะก็บวก ru นะคะ살다เป็นสระอาก็บวก ru อันนี้คาดะก็เป็นคายูมันนาดะตัดดาวไปเป็นสระอาก็เป็นมันนายู อูดะอูบวกอานะอูบวกอา ก็เป็นวาใช่ไหมคะคำนี้ก็กลายเป็นวาอยู่ อิกตะตัดดาวไปตรงนี้เป็นสระอีใช่ไหมคะอีก็มาบวกออยู่กลายเป็นอิลกออยู่ โกเนดะก็เป็นอะไรคะโกเนโยโซดะ ออบวกอก็เป็นอตัวเดียวนะคะเหลือซออยู่เป็นซออยู่นะคะเพอุดะก็มาบวกอใช่ไหมก็กลายเป็นเพโวอยู่นะ มาชิดะก็มาบวกโยบวกโอนะอีบวกโอกลายเป็นโยนะคะคำนี้ก็เป็นมาโชโยนะคะ พวกฮาดะทั้งหลายเนี่ยนะ เห็นไหมก็มาเปลี่ยนเป็นแฮยูทั้งหมดนะคะไม่ต้องคิดมากนะเป็นแฮยูนะคะฮาดะก็เป็นแฮยู อีดะนะคะอีดะ อีดะไม่มีตัวสะกดนะคะเป็นเยยู อีดะมีตัวสะกดใช้เอยูนะคะนี่นะคะ คันฮูซาเยยูไม่มีตัวสะกดไหม วีจาไม่มีตัวสะกดใช้เยยูอูยู ไม่มีตัวสะกดใช้เยยูฮักเซง มีตัวสะกดใช้เยยูมีตัวสะกดเยยูมีตัวสะกดนะปังเยยูนะ ต่อไปนะมาลองทำแบบฝึกหัดกันเนาะ 의자예요 의자예요 อ๋ออันนี้เป็น เดี๋ยวนะ อันเนี้ย รูปภาพเขาอ่ะมันผิดนะคะรูปภาพเขาอ่ะมันผิดที่จริงแล้วมันเป็นรูปเก้าอี้นะคะเห็นไหมเขาทำเป็น의자예요เก้าอี้ใช่ไหม นี่의자예요ใช่ค่ะคือเก้าอี้เป็นเก้าอี้นะคะ ต่อไป학생นะคะเราลองมาลองทำตามประโยคเขาก็จะเป็นอะไรคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร학생นะ มีตัวสะกดนะแล้วก็เป็น เยโยนะ แล้วก็ตอบว่าอะไรคะเน 학생이에요นะคะ ต่อไปข้อ2นะคะอันนี้의사 의사 학생นี่นักเรียนนะ의사นี่คุณหมอนะคะหมอ แล้วก็의사มีตัวสะกดไหมคะไม่มีตัวสะกดเราก็ใช้เยโยนะก็เป็น의사예요เราก็ตอบอะไรคะเน의사예요นะคะเน의사예요ต่อไป책상นะคะโต๊ะนะคะ책상เราก็ถาม책상มีตัวสะกดใช่ไหม เราก็ใช้이에요นะ책상이에요 네 책상이에요ยากไหมคะไม่ยากใช่ไหม사과แอปเปิลนะคะ เราก็ถาม사과มีตัวสะกดไหมไม่มีตัวสะกดนะเราก็ใช้อะไรคะ예요นะคะ사과예요 네 사과예요นะคะต่อไปนะ자요มาจากชาดะตรงนี้นะคะ자요นอนเหรอเด자요ค่ะนอนค่ะ뭐해요ทำอะไรนะคะ친구를 만나요เจอเพื่อนนะคะเจอเพื่อนนะคะ 보다นะเอา보다มาแต่งประโยคนะคะ텔레비전을 보다กลายเป็นอะไรคะ 보다กลายเป็น 봐요นะคะ텔레비전을 봐요ดูทีวีเหรอ네 텔레비전을อะไรคะ봐요นะ 뭐해요ทำอะไรเหรอ전화นะเราก็ต่อไป 전화를 해요 นะคะต่อไปนะ 책을 หนังสืออะไรคะ 읽다 읽다 ตัดออกไปตรงนี้เป็นสระอีใช่ไหมคะเป็นสระอีเราก็ใช้ ออยู่ใช่ไหม กลายเป็น 읽어요 นะคะ 네 책을 읽어요 นะคะ ต่อไปนะคะ 냉면을 냉면 ก็คือนี้นะคะบะหมี่เย็นนะคะ 먹다ตัดออกไปเป็นสระอเราก็บวก 어요 ใช่ไหมคะกลายเป็น 먹 บวก 어요 นะคะกลายเป็น 먹어요 냉면을 먹어요 네 냉면을 먹어요 นะคะ ต่อไปนะคะ 뭐해요 นะคะทำอะไรเหรอ เขาบอกว่า 공부하다 공부하다 ก็กลายเป็นอะไรคะ 하다 ให้ผันเป็น 해요 ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่า 공부를 해요 นะคะ 물은 นะคะ 물 แปลว่าน้ำนะคะ น้ำเปล่าน้ำดื่ม 물은 อะไรคะ 마시다ตัดออกไป 시다ชีก็มาบวก 어요 ใช่ไหมคะ อีบวก อเท่ากับยอใช่ไหมคะคำนี้ก็กลายเป็นอะไรคะ 마셔 นะคะ 마셔요 네 물은 마셔요 โอเคนะจบแล้ว สำหรับวันนี้ บทเรียนวันนี้จบไปแล้วนะคะไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะคะสวัสดีค่ะ